พี่ยุทธลาดพี่ยุทธกุลาดยังไม่ล่วงยังไม่ยังเว้
อ้าวตีดแล้วครับหนึ่งตีด
ย ยังยังอยู่ยังอยู่ ไปพี่ไป
ผิดลายผิดลาย
ใช่ แล้วนั่งด้วยนะ
ต้อง save ขาไว้ก่อน
ไปแล้วครับ นี่ที่มาของ SL ครับเหมือนขี่เมฆเลยครับนี่ พี่ยุทธ โอ้โห เหมือนขี่ปุยเมฆครับ นุ่มมากครับนุ่มมาก โอ้ยพี่ยุทธกูพี่ยุทธกูเอาไปแล้วยังไม่ลงน้ำยังไม่ลงน้ำโอ้แล้วไม่ได้กดบันทึกกล้องด้วย
ไม่กล้าไปไม่กล้าไป
ใครจะกล้าไปล่ะพี่ เบรกไม่ทัน
ไม่กล้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อพี่ มันอยู่ในเฟรมผมแล้ว
พี่ยุทธจัดไปแล้วครับหนึ่งดอกครับเป็นแค่คอนเทนต์พี่น้ำน้ำ
ไม่กล้าไป
น้ำน้ำร่วง
ไม่กล้าไปอ่ะตะกี้เราลงไปเลยก็ไม่ไปแต่ลายโน้นผิดลาย
มันลึกไงมันลึกไงพี่เออ
เหรอ
หนึ่งดอกครับผม
นี่มันแค่จิ๊บจิ๊บมันแค่ออเดิร์ฟ
พี่ไม่คุ้นทางอ่ะพี่ตกใจ
ตะวันมันปิดปิดไหมแดงไหม
แดง
แดงเลยนะโอเคแสดงว่าอยู่ในเฟรม
สงสัย SL มันกลัวน้ำ
เอ้ไม่ใช่พิยุทธแกนั่งเมื่อกี้
เออเหรอ
แกแก้สถานการณ์ไม่ทัน
มองไม่มองมั่วนะ
ไป ไปครับ
ไปเลยพี่รูดเลย
รูดเลยพี่รูด
ว่ามันนุ่มแค่ไหน
ใช่ ไปครับตัวนี้ครับดูลายดีๆนะพี่นะไป เลือกลายผิดชีวิตเปลี่ยน <laughs> ไปครับ นี่เชอะเชอะเชอะ ไปแล้วพิยุทธนำทางมาแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย ไปเลยพี่ลูดไปเลย มันกระกุยดินดีมากเลยครับยางรัวใหม่เนี่ย นี่มันต้องเจออย่างเงี้ยเส้นทาง มาเทสล้อมันต้องมีแบบครบรสชาติ ไปเลยพี่ไปเลย ไปครับไปครับ ดันไปเลยครับ ดันไปเลยครับ น้ำเนื้อพี่ไม่ต้องกลัวพี่ลงแม่งไปเลย พี่ต้องหลบแม่งไป หลบแล้วมันจะเป็นแบบเมื่อกี้ เออ ไป ชั่วชั่ว มันไหนวะ เออนั่นแหละ ไปเลยเฮ้ย นั่นแหละ ครับในช่วงรับประกันนะครับตอนนี้ สินค้า เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ได้ภายในสิบห้าวันนะครับ มัน เฮ้ย เฮ้ย ไปเลยพี่ เอ้ย วัดอยู่ไหนวะ โอ้ยโอ้ยรอดรอดเจอร่องน้ำ <laughs> จ้า มันลื่นอย่างนี้เลยพี่ทางมันแบบมันนุ่มๆยังเอาอยู่แสดงว่ามันไปได้พี่ สนุกอย่างนี้สนุกพี่ ไปเลย เชื่อเชื่อเลือกลายดีๆพี่ดูดูลายพี่ไป มันแป๊ดๆอย่างนี้เลยพี่ทางแบบนี้ ไปได้ รับประกันว่าไปได้ นั่นละ ชั่วชั่ว ชั่ว เชี่ยเป็นไงล่ะลงแม่มเลย เออ ลงไปเลยแม่แรงๆนั่นแหละไปมันต้องอย่างนี้ เปิดกล้องเปล่าวะโอ้เปิดอยู่นี่ว่ะ ไป จัดไปแล้วครับหนึ่งช็อตครับ อย่าหลบหลบไปมันจะเป๋ ลงได้ลงมั่มเลย นั่นแหละ ฝนตกใหม่ๆครับ เหมาะกับการทดสอบล้อจริงเลยครับอย่างนี้ ไปเลยพี่ ลื่นไหมครับจะลื่นไหมครับจะลื่นไหมครับ <laughs> ไม่ลื่นครับ โอ้ ฝนตกใหม่ๆนะครับนี่ โอ้โหกระเด็นดีมากเลย ไปพี่ยศไปไป โอ้โห หลุมโคตรลึก โอ้โหหลุมโคตรลึก โอ้โห ไปเลยพี่ไปโอ้รอดรอด วิ่งสบาย เหี้ยลื่นไอ้เหี้ยลื่น เหี้ยลื่นกูกูตายอย่างงี้กูตาย แม่งผมมาล่องกลาง โอ้ ตะวันเงียบกิ๊บ ไป เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ ไป เลือกลายดีๆตรงนี้หินเยอะ ดันไปเลยพี่ดันไปเลยดันไปเลยพี่ อย่าไปกลัว ทางออกจะเรียบขนาดนี้ ดูดูดูยางเขาดีมากนุ่มด้วย เฮ้ย โอ้โหเยี่ยมพี่โอ้โห ผ่านแล้วครับจุดยางแรกครับยิงยาวๆเลยเหนื่อยเลยครับ ไปพี่ไป เอ้ยเชื่อ โอ้โหดูเกี่ยวเสื้อน้ำเกี่ยวเสื้อ ไป นั่นแหละ ล้มคือล้มไม่ล้มไปต่อครับ ล้มคือล้มไม่ล้มไปต่อพี่นั่นแหละไหลนั่นแหละถูกแล้วโอ้โห วู้ วู้ โอ้ยลุยอย่างเดียวครับพี่ยุทธเราครับ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูเข้าป่า โอ้ลื่น พี่ยุทธไปฉิวเลย ผมเข้าป่า เออคายเองแล้ว โอ้โห หวานหมู โอ้ขี่โคตรดี
ไปพี่ไป
ไปต่อเลยพี่ยุทธ ฮะ อ๋อ ซ้ายซ้าย ซ้ายตะวันซ้าย ไปครับไปครับไปครับ ไปครับลื่นๆครับ เดินทางลื่นครับไปครับลุยต่อเลยครับ ลงเลยพี่ ตับ จิต ดินมันลื่นพี่ดินมันซุย ลื่นเพราะดินมันซุยพี่ไปไม่เกี่ยวกับล้อ ดินมันซุย ไปเลย เออ มาพี่มา มา ชัว หยุดครับ โอ้โห เป็นไงเรา ตอนเลย ไปตามไป วู้โคตรมันครับ ระวังเก็บไม้ไว้ <laughs> กลัวลื่น
กลัว กลัวแม่งลื่น
เก็บไม้ไว้กลัวลื่น
ตอนลื่นเลยตอนขึ้นเนิน
ขวาพี่ขวา โอ้โห โอ้โห ยาง SL ยาง SL ดีมากครับไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ยกูเลื่อนไอ้สัตว์ เอ้ยเกือบคว่ำไปแล้ว เอ้ยเอ้ย SL ไม่ขี่นิ่งๆเลย เอส เอส แม่งคว่ำเอา โอ้โห เลื่อนเลื่อน ไปแล้วดอกที่สองครับพี่ยุทธครับ
ดอกที่สองครับ
เลื่อนเลื่อน
มันเลื่อนจริงมันเลื่อนจริง
มันเลื่อน
ใช่มันลื่นพี่ ตอนขึ้นเนินอะเร่ง speed อะมันจะฟรี
ยอด เก็บช็อตดิถ่ายรูปดิ
ใช่อยู่
นี่ถ่ายมือถือปั๊บปั๊บปั๊บ เอาดับ
เลื่อนจริงเลื่อนจริง
พี่บอกกูนอนดู Netflix ที่บ้านก็
เอาพี่ทิ้งทำไม
วิ่งทิ้งทำไมอ่ะ
มันพังแล้วมันพังแล้ว
มันพังเลยด้วย
มันพังตั้งแต่คืนนั้นแล้ว
อ้าวเหรอ
อ๋อโอเคแม่มเลยพี่ฟัง มันใช่อะไรกด มันมีตัวรีโมทกดใช่ไหม
นี่แหละตัวนี้แหละรีโมทมัน
อ๋อ หยุดหายใจก่อน
มันจะตาย
ไม่ได้อยู่ไหนวะเนี่ย
ดูสภาพ